คันว่าได้ดีแล้วอย่าลืมคุณพ่อแม่ ผู้เพิ่นเลี้ยงแต่น้อยถนอมให้ใหญ่สูง อย่าสิไล่เสียถิ่มพงพันพี่น้องเก่า อย่าสุละสาดเสือไปหลงยองผู้อื่นดีสั่นแล้ว ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสาร์มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ที่ดีๆอีกมื้อหนึ่งครับ ที่เฮาได้ตื่นมาพบพ้อกันได้มาทำบุญ พอลุงตึงก็เอาบุญมาฝากมาตอนคือเก่าครับ ขอเชิญท่านทั้งหลาย จงร่วมอนุโมทนา ในการทำบุญ ทำกุศล ในคราวครั้งนี้ไปพร้อมๆกันครับ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงผู้มีส่วนใดในบุญในกุศลที่ข้าพเจ้า ได้ทำในมื้อนี้ครับผม สาธุ สาธุ สาธุครับ
เชิญครับเชิญ เชิญพ่อแม่พี่น้อง มาฟังต่อเรื่องทาน พรรณนาโวหารมหาทานไขแจ้ง ขอชี้แจงไขตานมหาทานยอดกัน อภัยทานว่านั้นเพิ่นขานเอิ้นมหาทาน อันอภัยทานนี้มีองค์หาแงง หาขแขนงเป็นหนึ่งต้นผลล่างเลิกเว้น หนึ่งคือการงดเว้นอุปฆาตขาสาต คือให้ความปลอดภัยสบายใจทั่วกรรม บ่ข่มเหงเหยียบย่ำผิดธรรมชีวิตเพิ่น บ่ล่วงเกินให้เพิ่นย้านเศร้าสร้างก่อเวร สองคือการงดเว้นปล้นลักลอยขโมย คือให้ความปลอดภัยสบายใจทั่วกรรม บ่ฉ้อฉลล่วงล้ำผิดธรรมของของเพิ่น บ่ล่วงเกินให้เพิ่นย้านเศร้าสร้างก่อเวร สามคือการงดเว้นประพฤติผิดในกาม คือให้ความปลอดภัยสบายใจทั่วกรรม บ่เสพสมล่วงล้ำผิดธรรมคนของเพิ่น บ่ล่วงเกินให้เพิ่นย้านเศร้าสร้างก่อเวร สี่คือการงดเว้นมุสาวาทโป้ปด คือให้ความปลอดภัยสบายใจทั่วกรรม บ่ขี้ตั๋วล่วงล้ำ ผิดธรรมคำเว้าเพิ่น บ่ล่วงเกินให้เพิ่นย้านเศร้าสร้างก่อเวร ห้าคือการงดเว้น เสพสิ่งมึนเมา คือให้ความปลอดภัยสบายใจทั่วกรรม บ่ประมาทล่วงล้ำผิดธรรมตนและเพิ่น บ่ล่วงเกินให้เพิ่นย้านเศร้าสร้างก่อเวร ไผผู้งดละเว้นห้าประเด็นดังว่า อานิสงส์นับบ่ได้เว้นหายห่างหาย อันอภัยทานนี้ควรที่ปฏิบัติ เพิ่นจัดเป็นมหาทานควรแก่การนำน้อม ผูงคนพร้อมสมาทานพร้อมพรำ อภัยทานทั่วหน้าโลกลาสิอยู่เย็นพี่น้องเอ๋ยพ่อแม่เอ๋ย
สาธุขอให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วนใด ในบุญในกุศล ที่ข้าพระเจ้าได้ทำสำเร็จ ไปแล้วนี้ ด้วยกันทุกท่านทุกๆคนโดยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ